เป็นความคืบหน้ากรณีของเสแดงนะคะที่ถูกควบคุมตัวอยู่ที่กองปราบปรามพร้อมกับเคทองแล้วก็ลูกน้องอีกหกรวมเคทองรวมเสแดงทั้งหมดแปดคนนะคะมีการควบคุมตัวกันอยู่ที่นั่นตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาเมื่อคืนก่อนหน้านี้เนี่ยทางพนักงานสอบสวนของกองปราบปรามก็ได้มีการสอบปากคำทางเสแดงพลตรีขัตติยะกับพวกตลอดทั้งคืนนะคะระหว่างการสอบสวนก็มีรายงานว่าทางพลตรีขัตติยะเดินเข้าเดินออกห้องสอบสวนมากกว่าสิบครั้งโทรศัพท์ไปหาบุคคลภายนอกสีหน้าสีตาเคร่งเครียดนะคะหลังจากถูกแจ้งข้อหาช่วยผู้กระทำความผิดหรือผู้ต้องหาไม่ให้ต้องโทษด้วยการให้ที่พำนักแก่ผู้นั้นหรือซ่อนเร้นมีโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกิน
ครับ
สี่พัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับแล้วก็ยังโดนข้อหามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับโดยไม่ได้รับอนุญาตและพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรด้วยระหว่างสอบปากคำเองนะคะทางเจ้าหน้าที่เนี่ยอนุญาตให้ทนายความของเสแดงเข้าร่วมฟังการสอบสวนด้วยนะคะซึ่งทางเสแดงก็ยอมเซ็นรับเอ่อขออภัยค่ะไม่ยอมนะไม่ยอมเซ็นรับทราบข้อกล่าวหาโดยอ้างว่าสำนวนแน่ไม่ตรงกับข้อเท็จจริง ตอนตีสองครึ่ง คืนก่อนหน้านี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็คุมตัวเคทองกับพวกเจ็ดคนลงไปที่ห้องขังของกองปราบปรามก็คงจะคุ้นเคยกันดีสำหรับห้องห้องขังที่กองปราบนะคะที่ก็เคยมีเรื่องประหลาดเป็นที่ล่ำลือกันว่ามีผีสวมเสื้อสีแดงอะไรกันต่างๆนั่นแหละแต่เสแดงเนี่ยทางเจ้าหน้าที่กองปราบปรามต้องให้เกียรติเพราะว่าเป็นนายทหารนะคะเป็นยศนายพลด้วยก็เลยควบคุมตัวเอาไว้ที่ห้องพักในห้องประชุมชั้นสองของกองปราบนะเป็นนายทหารระดับสูงแต่ก็ต้องมีตำรวจคอมมานโดคอยดูแลอย่างใกล้ชิดทางเสแดงเองก็มีการออกมาพูดกับนักข่าวด้วยเหมือนกันนะคะบอกว่าการถูกจับครั้งนี้ถือเป็นกำไรชีวิต แล้วก็บอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำเหมือนตนเป็นหมูเป็นหมาตนไม่กลัวเพราะเป็นนักรบเคยผ่านสมรภูมิมาเยอะเคยตายมาแล้วนะคะส่วนวันนี้ได้เตรียมโฉนดที่ดินมูลค่า เก้าแสน บาทซึ่งมีผู้ใจบุญส่งมาช่วยเหลือไว้ยื่นขอประกันตัวแต่พนักงานสอบสวนไม่อนุญาตก็เลยถูกกักตัวเอาไว้ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับนายเคทองนายพรวัฒน์เนี่ย ถูกจับตามหมายจับของศาลมีนบุรีนะคะในข้อหาปลุกปั่นและข่มขู่ให้ผู้อื่นเกิดความกลัวแล้วก็ตามหมายจับของศาลอาญากรุงเทพใต้ความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์รวมไปถึงข้อหามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตและพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรด้วยนะครับซึ่งตัวของเคทองเขาก็ยังคงปฏิเสธอ้างว่าสำนวนไม่ตรงตามข้อเท็จจริงนะเมื่อตอน แปดโมงครึ่งเมื่อวานนะนักข่าวก็ตามกรณีของเสแดงอยู่ที่กองปราบปรามทั้งวันทั้งคืนเหมือนกัน แปดโมงครึ่งเมื่อวานเนี่ยทางเสแดงยังคงอยู่ในชุดเดิมนะสวมใส่ชุดลายพรางลงจากห้องประชุมชั้นสองมาเยี่ยมเคทองกับลูกน้องคนสนิททั้งหกคนที่ห้องขังชั้นล่างแล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยบอกกับลูกน้อง ว่าทางพนักงานสอบสวนกองปราบไม่ยอมให้ประกันตัวชั้นสอบสวนโดยอ้างว่าตนกับลูกน้องทั้งหมดมีรายชื่อติดอยู่ในบัญชีแบล็คลิสต์ของรัฐบาลกำลังถูกจับตามองอยู่นะคะรวมไปถึงคดีนี้เนี่ยเป็นคดีที่เกี่ยวโยงทางการเมืองด้วยทางเจ้าหน้าที่ไม่กล้าให้ประกันตัวก็ให้ไปขอยื่นประกันตัวในชั้นศาลนะคะมีเสียงของเสแดงพลตรีขัตติยะที่ให้สัมภาษณ์ไว้เมื่อวานนี้ค่ะ
ครับ มันก็ มีประเด็นเรื่องทะเบียนด้วยนะฮะทะเบียนรถ ว่า ทำไมเป็นทะเบียนปลอมเมื่อวานนายกพูดเรื่องนี้เสแดงก็อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งก็บอกว่าจำเป็นต้องพลาง แล้วก็ยังต้องตรวจสอบเรื่องของปืนว่าเป็นปืนมีทะเบียนถูกต้องครบทุกกระบอกหรือเปล่าคือปืนเสแดงไม่มีปัญหาแต่ปืนลูกน้องเนี่ยคือคำถาม ว่าพกพามาได้ไหม แล้วก็ปืนเถื่อนหรือไม่ประการใดนะอันนี้สำคัญนะฮะเป็นประเด็นของคดีที่เสแดงก็ถูกดำเนินคดีเพิ่มรวมทั้งให้ที่พักพิงด้วยมีเสียงอ่ะลองไปฟังดูฮะ
แล้วก็ก็ต้องไว้เอาไว้สอบสวนก็ทิ้งไว้สอบสวนทั้งหมดเขาบอกตามไม่ใช่มันก็แค่แผ่นทะเบียน เพราะว่าแผ่นทะเบียนป้าย แผ่นทะเบียนป้ายเพื่อจะพรางการซ่อนพราง ป้องกันการติดตามอะไรก็ว่ากันไปพวก
ครั้งนี้
เขาไม่กล้าอนุญาต เพราะว่าชื่อสามคนของพี่แดงมันไป รองสุเทพเขาไปประกาศในสภา ว่าต้องจับตาดูเสแดงอลิสมันเคทอง แล้วพอเมื่อวานตอนเที่ยงพี่จับคนของพี่สุเทพอีกใช่ไหมของเราเนี่ยปล่อย คือต่างคนต่างตามกันมันเขาตามเราอะแล้วพอมาตรงนี้เนี่ย มันก็เป็นความบังเอิญ
เท่ากับว่า
ก็เดี๋ยวที่มาเนี่ยมาให้ให้กำลังใจลูกน้องว่าให้มึงทำใจอยู่ที่นี่กันไปให้อยู่ไปสบายๆเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปศาล อะไรฮะ
ถ้ากรณีที่
ถ้าศาลไม่ประกันเราก็ต้องติดคุก ตอนนี้มันหนีไม่รอดอยู่แล้วเพราะว่ามันเข้ามาอย่างนี้เพราะว่าไอ้จับเนี่ยมันดูเหมือนเสียงน่ากลัวแต่ความจริงจับตรงบันไดกองปราบก็คือเขาไม่รับ ไม่รับมอบตัวเพราะว่ามันไม่มีสำนวนพอเห็นเขาเห็นเครื่องรถติดอยู่บนรถเนี่ยขอจับ เราก็เปิดดูให้จับจับขึ้นไปก็พอจับขึ้นไปก็ไปว่าตัวผู้พี่เนี่ยซ่อนเร้นแล้วก็มีอาวุธปืน อันนี้เราต้องยอมรับเรื่องอาวุธปืน
นะฮะแต่แต่ยังไงทางเสแดงเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้หลบซ่อนนะคะเขาบอกว่าเขามีเจตนาจะพาเคทองเข้าไปมอบตัวอยู่แล้วเพียงแต่ว่าต้องการเจรจากับตำรวจให้ชัดเจนก่อนว่าจะพาเข้ามอบตัวยังไงนะคะส่วนตอนทุ่มครึ่งที่ผ่านมาเมื่อช่วงค่ำคืนนี้แหละค่ะทางผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพลตำรวจโทสงยทงายปราศจากศัตรูก็ไปที่กองปราบนะไปติดตามความคืบหน้าในเรื่องนี้นะคะแล้วก็ให้สัมภาษณ์ว่าได้กำชับพนักงานสอบสวนกองปราบดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ต้องหาด้วยความเป็นธรรมแล้วก็สอบสวนให้ครอบคลุมในประเด็นต่างๆตามระเบียบและข้อกฎหมายสำหรับพลตรีขัตติยะเนี่ยทางผู้บัญชาการสอบสวนกลางประสานแจ้งไปยังกระทรวงกลาโหมและผู้บังคับบัญชาต้นสังกัดแล้วนะคะซึ่งทางทหารให้ความร่วมมือในการดำเนินการของกองปราบเป็นอย่างดีด้วยแล้วก็พูดถึงว่าการควบคุมตัวผู้ต้องหาไปขออำนาจศาลอาญาฝากขังในวันนี้เนี่ยคือแปดมีนาคมเนี่ยนะคะก็จะขอคัดค้านการประกันตัวเพราะว่ายังสอบสวนไม่เสร็จในส่วนของพยานหลักฐานต่างๆไม่ว่าจะเป็นรถตู้ที่ตรวจยึดมาได้นะคะก็ยังคงต้องให้กองพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบหาสารระเบิดแล้วก็ตรวจหาวัตถุพยานต่างๆตรวจสอบที่มาของรถว่าใครครอบครองได้มาจากไหน นะแล้วนอกจากนี้เองเนี่ยทางพลตรีขัตติยะก็ไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งด้วยเดินทางออกนอกประเทศก็บ่อยถ้าให้ประกันตัวอาจจะหลบหนีและอาจจะเข้าไปรบกวนกับพยานหลักฐานต่างๆได้ในส่วนของตำรวจก็เลยจะขอคัดค้านการประกันตัวในชั้นศาลแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแน่นอนขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาลนะคะถ้าเสธแดงขอประกันซึ่งก็คงต้องขออยู่แล้วว่าจะท่านจะพิจารณายังไง
ใช่ครับ แต่โดนข้อหาเยอะเลยนะฮะให้ที่พักพิงกับผู้ที่ถูกออกหมายจับข้อหาปลุกปั่นข่มขู่สารพัดนะฮะโอ้โหก็โทษหลายกระทงก็
ค่ะ ค่ะ
คือย้อนกลับไปนิดหนึ่งที่เขาโดนจับได้ก็เพราะว่าเสแดงเนี่ยนั่งรถตู้มาพร้อมลูกน้องเจ็ดคน ที่กองปราบและเสแดงก็อธิบายว่าจะประกันตัวจะจะมอบตัวกับพนักงานสอบสวนยังไงทางกองปราบก็บอกว่าสำนวนจากพื้นที่ยังมาไม่ถึงยังมอบตัวไม่ได้ เสแดงก็เลยคุยเสร็จกำลังจะขึ้นรถตู้ไปเจอตำรวจอีกชุดหนึ่งบอกขอค้นหน่อย แกก็หน้าซีดพอเปิดประตูรถตู้ปั๊บเจอผู้ชายสองคนนั่งข้างหลังคนหนึ่งนั่งนิ่งๆอีกคนหนึ่งเอาหนังสือพิมพ์ทำเป็นกลางอ่าน พอเปิดหนังสือพิมพ์ลงมาปรากฏเป็นเคทองฮะ
ค่ะ
นั่งมาในรถตู้คือตำรวจเขาจำได้คุ้นๆว่าเอ๊ะคนในรถมันหน้าตาเหมือนกับในหมายจับ ก็เลยแสดงตนเข้าจับกุมเสแดงก็บอกหน้าซีดเลยฮะเพราะว่าตอนไปเนี่ยไปติดต่อกองปราบคล้ายๆกับจะพาเคทองเข้ามอบตัวแต่นึกไม่ถึงว่าตำรวจจะย้อนรอยขอค้นรถตู้แล้วก็ เจออยู่ในรถพอดี เมื่อวานสื่อมวลชนก็เลยลงข่าวทำนองตายน้ำตื้นเนี่ยภาพที่เห็นเนี่ยคุณผู้ชมครับเมื่อวานเนี่ยคนที่นั่งอ่านหนังสือพิมพ์ปิดหน้าเนี่ยคือเคทองเนี่ย
นั่งอยู่หลังเลยนะ
นั่งข้างหลังเนี่ยฮะแล้วก็ไปดึงตัวลงมาเนี่ยฮะเคทองเมื่อวานก็ให้สัมภาษณ์ทำนองที่ว่าผมไม่ได้เป็นคนพูดในคลิปวิดีโอ
มาตัดต่อ
ที่ลงในอินเทอร์เน็ตเป็นการตัดต่อผมจัดรายการเกี่ยวกับโหราศาสตร์ทำนายดวงเมืองว่าแต่ละวันจะเกิดอะไรและคนไปตัดต่อช่วงท้าย
ก็เสแดงบอกเขา เสแดงบอกเขาทำนายแม่นใช่ไหม
อืม
เออมันทำนายแม่นว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ก็ก็สงสัยว่าอะไรแล้วทำไมเป็นโหราศาสตร์ทำไมพกปืนนะฮะ เนี่ยเมื่อวานก็โดนตายน้ำตื้นออกหมายจับ <laughs> โดนจับเลย อ่านี่ เราพักสักครู่หนึ่งนี่เป็นคดีใหญ่นะฮะ